สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงนี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงอนาคตสดใสเลยนะตำนานแมนยูยกย่องไมนูนิ่งเกินวัย โดยกันนี้ทางรอยคีนชื่นชมฝีเท้าของคอบบี้ไมนูหลังจากที่เกิดการประเดิมลงตัวจริงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วยให้ทางแมนยูนั้นบุกถล่มเอฟเวอร์ตันไปถึง 3-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกองกลางวัย 18 ปีรายนี้เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บนะฮะก่อนได้รับโอกาสในการลงสนามตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกและก็อยู่ในสนามจนถึงนาที 72 ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปซึ่งเป็นการลงเล่นนัดแรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวกันอีกด้วยแม้ว่าหลายคนจะพากันฮือฮาลูกตีลังกาอันสุด work นะฮะของทางอาริอาโดกานาโชแต่คีนขอชมผลงานของไมนูที่โดดเด่นและก็โชว์ความนิ่งเกินอายุเขาน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยนะผมไม่อยากจะชมเขาจนเหลิงละเริงหรอกนะแต่มันปฏิเสธไม่ได้เขามีเวลาอยู่กับบอลและก็ตัดสินใจได้ดีเสมอเขารู้ว่าเวลาไหนควรจะเล่นบอลสั้น และเวลาไหนควรจะเล่นบอลยาวรวมถึงยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเมื่อไม่ได้ครองบอลเขาครบเครื่องเป็นอย่างมากผมรู้ว่าสโมสรยกย่องเขามากแค่ไหนและโดยการที่ผู้จัดการทีมให้เขาลงเล่นในเกมเยือนเอฟเวอร์ตันแน่นอนว่าเขาต้องเชื่อใจเด็กคนนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่า ทางบรอยคินชมไมนูนะฮะเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว เรามาดูข่าวจอมานกันครับแฟนผีว่ายังไงนักข่าวดังยันแมนยูเล็งสอยติโมแวนเนอร์เสริมแนวรุก โดยการนี้เอาจริงเอาจังฟอเรียนแฟชั่นเบิร์กนะฮะนักข่าวสายลูกหนังเมืองเบียร์ confirm แล้วว่าแมนยูนั้นอยากได้ตัวจิโมแวนเนอร์หัวหอกแอร์แบร์ไลซิกมาเสริมทัพแถมได้มีการติดต่อทาบทามตัวนักเตะในครั้งนี้กันอีกแล้วโดยแมนยูเองนั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความสำคัญแล้วก็สนใจที่จะเซ็นสัญญาการคว้าตัวทิโมแวนเนอร์กองหน้าเลือดเบียร์ของแอร์แบร์ไลซิกช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมตามการรายงานจากทาง X Twitter นะฮะของฟลอเรียนแพชเชนเบิร์กผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังคนดังแห่งสกายเยอรมนีเมื่อวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยแพชเชนเบิร์กระบุเลยนะว่าปีศาจแดงได้มีการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับทางแวนเนอร์เป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือเปิดฉากการเจรจาต่อรองขณะที่ทางเรอัลมาดริดเองนั้นได้ลดระดับความสนใจในตัวของอดีตแข้งเชลซีวัย 27 ปีรายนี้ลงไปแล้วนอกจากนี้เองแพทเทนเบิร์กเสริมนะว่าแวนเนอร์ไม่ค่อยจะมีความสุขกับสถานการณ์ของตนเองที่ไลป์ซิกแต่ในช่วงเวลาแบบนี้ของฤดูกาลนั้นนักเตะส่วนใหญ่จะไม่ย้ายไปไหนจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์แต่ก็ตามแวนเนอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้สำหรับทางฤดูกาลนี้แวนเนอร์เพิ่งทำได้เพียงแค่2ประตูจากการลงเล่นให้กับทางไลป์ซิกรวมทุกรายการ 13 นัดในครั้งนี้นะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อย่าหาว่าพี่สอนนะ อาร์ตูโร วิดาลและอาริอันโด กานาโชคิดผิดนะเลียนแบบคริสเตียโน่ โรนัลโด โดยการที่ทางด้านของอาร์ตูวินโรนะฮะกองกลางมากประสบการณ์ชาวชิลีแนะนำอาริอันโด กานาโชปีกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ควรจะสร้างท่าดีใจในแบบของตนเองดีกว่าเลียนแบบคริสเตียโน่ โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ลูกหนังชาวโปรตุเกสในครั้งนี้ โดยแข้งอนาคตไกลชาวอาร์เจนตินโชว์ลีลา overhead kick นะฮะหรือว่าจักรยานอากาศยิงประตูให้กับทางผีแดงขึ้นนำเอฟเวอร์ตัน 1-0 จากนั้นนักเตะได้วิ่งไปแสดงท่าดีใจเลียนแบบเชโดซึ่งเป็นแข้งไอดอลของเขาสำหรับประตูดังกล่าวมีส่วนทำให้แมนยูบุกถลุงทอฟฟี่ไปถึง 3-0 ที่สนามกูดิสันพาร์คที่สำคัญหลายคนมองว่าลูกนั้น มีโอกาสในการลุ้นคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลกันเลยทีเดียววิดาลเนี่ยซึ่งผ่านการเล่นในยุโรปมามากมายรวมทั้งบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกโดยปัจจุบันก็ค้าแข่งกับทางแอตเลติโกพารานานิเซ่กล่าวชื่นชมการนาโชที่พัฒนาฝีเท้าอย่างโดดเด่นและก็ยิงประตูได้อย่างงดงามแต่คิดผิดที่เลียนแบบท่าดีใจของโรนัลโดเพราะแนะนำควรที่จะสร้างสไตล์การแสดงความยินดีในแบบของตนเองมากกว่าดีกว่าไหม มันเป็นเรื่องที่ดีของเขาที่มีทางคริสเตียโน่ โรนัลโดเป็นไอดอลแต่เขาต้องสร้างชื่อของตนเองเลยนะคุณจะฉลองประตูและก็เป็นที่จดจำได้ยังไงผมไม่รู้แต่ควรจะฉลองในแนวทางอื่นซะมากกว่ามิดฟิลด์ประสบการณ์สูงชาวชิลีได้กล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะทางเขาก็บอกว่าอยากจะให้เป็นสไตล์ของตนเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเล่นยังไงกุนซือแมนยูยกนิ้วบรูโน่มอบจุดโทษให้กับทางแรชฟอร์ดปิดบัญชีนะโดยกันนี้เอริก เทนฮากกุนซือแมนยูยกย่องความเป็นผู้นำของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ยังยอมมอบหน้าที่สังหารจุดโทษให้กับมาคาส แรชฟอร์ดในเกมที่ชนะเอเวอร์ตันไปถึง 3-0 โดยทางเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูยกย่องหัวจิตหัวใจในความเป็นผู้นำของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางโปรตุเกสที่ยังยอมมอบหน้าที่สังหารจุดโทษนี้ให้กับมาคาส แรชฟอร์ดหัวหอกเพื่อนร่วมทีมในเกมที่บุกชนะเอเวอร์ตันไป 3-0 วันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยที่จริงแล้วหน้าที่จุดโทษเป็นของทางบรูโน่เท่านั้นนอกเสียจากว่ามิดฟิลด์โปรตุเกสจะไม่อยู่ในสนามก็จะเป็นการตกลงกันของแข้งปีศาจแดงที่พร้อมทำหน้าที่ในตอนนั้นอย่างไรก็ตามในเกมที่กูดิสันพาร์คภายหลังจากที่อองโตนี่โมซิยันเรียกจุดโทษได้นาทีที่ 56 นั้นบรูโน่ก็มอบหน้าที่กดจุดโทษให้กับทางแรชฟอร์ดเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจจากที่ซีซั่นนี้เพิ่งยิงได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นในเกมนี้และแรชฟอร์ดเองก็ยิงไม่พลาดนะฮะเป็นสกอร์ขึ้นนำ 2-0 ก่อนที่จะชนะขาดลอยหลังจากนั้นคุณคงเห็นกันแล้วนะว่าบรูโน่เป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เขามองเห็นรู้สึกได้เลยนะว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาต้องการประตูขนาดไหนเขามีความเชื่อมั่นในตัวของแรชซี่เขาบอกเอาบอลไปซะและทำมันอย่างมั่นใจฐานะทีมและต้องการมันเราต้องการความเป็นผู้นำในลักษณะนี้มาโดยตลอดทั้งนี้ชัยชนะช่วยให้แมนยูเกาะอันดับ 6 ของตารางคะแนนต่อไปตามหลังอันดับ 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2 แต้มหลังผ่านไป 13 นัด เจอก่อนเจอคิวโหดกับทางนิวคาสเซิลเชลซีบรอนมัธและก็ลิเวอร์พูลในช่วงเดือน Boxing Day ธันวาคมซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมี 2 เกมตัดสินชะตาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกับทางกาลาตาสลายและก็บาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไงพรีเมียร์ลีกรออยู่นะ10 แข้งเซเรียอาอาจจะย้ายทีมในช่วงปีใหม่นี้ก็เป็นได้ โดยงานนี้อีกไม่กี่อึดใจตลาดนักเตะหน้าหนาวก็จะเปิดตัวกันแล้วและเชื่อได้เลยเถอะว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกจะแข่งขันกันควักกระเป๋าในการเสริมทีมอีกตามเคยเหมือนที่เราได้เห็นในทุกๆครั้งเท่าที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกอ้าแขนต้อนรับนักเตะต่างชาติชนิดที่ไร้ขีดจำกัดและแม้สตาร์ในลีกสเปนเยอรมันและฝรั่งเศสจะมีคุณภาพเช่นกันแต่ว่าหากจะมองไปลีกอิตาลีนี่คือ10นักเตะที่ เป็นทีมจากอังกฤษที่น่าจะให้ความสนใจในครั้งนี้เริ่มที่วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าโดยหนึ่งนักเตะที่เป็นเป้าต้องการตัวมากที่สุดและอาจจะถูก ทีมในพรีเมียร์ลีกทุ่มเงินดึงไปเสริมทัพหลังจากที่เจ้าตัวนั้นค้าแข้งกับนาโปลีมานานพอสมควรแม้แชมป์เซเรียอาจะหวังต่อสัญญากับเขาแต่ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียอาจจะกระหายย้ายไปลิ้มรสนะฮะของทางฟุตบอลในเมืองผู้ดีหากจะมีทีมไหนพร้อมทุ่มเงินสูงถึง150ล้านปอนด์ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นจอร์โจ สคาวินีปฏิเสธไม่ได้นะว่าซีซั่นนี้หลายสโมสรถูกปัญหานักเตะล้มเจ็บเล่นงานกันทั้งสิ้นนะฮะการเสริมทัพจึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้โดยหากทีมไหนสนใจจะคว้ากองหลังอนาคตไกลไปร่วมกวนดาวเตะวัย 19 ปีของอตาลันตารายนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีต่อกรณีดังกล่าวแมนยูกับสเปอร์ควรอาจจะชายตามองเขามากที่สุดแล้วเนื่องจากจอห์นนี่อีแวนกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนบาดเจ็บโดยเฉพาะดาวเตะไก่เดือทองที่ต้องร้างสนามไปนานทำให้อังเก้ปอสเซโกกูน่าจะต้องใช้เงินอีกก้อนนะฮะซื้อหาเซนเตอร์ ฮาฟรายใหม่ในครั้งนี้แม้จะมีอายุเพียงน้อยนิดแต่ว่าสคาวานี่ลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดเกินกว่า 60 นัดแล้วซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่น่าประทับใจไม่ใช่น้อย ต่อมาเฟเดริโก ดิมาโตโดยดิมาโกเนี่ยเป็นอีกรายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแจ่มแจ๋วในเซเรียอาระยะนี้และฐานะที่เป็นเด็กปั้นของงูใหญ่เขารับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานเกินกว่า 100 เกมแล้วจากแดนเบิร์กแล้วก็แมชทาร์เกตนิวคาสเซิลจึงน่าจะต้องมาจากการแบ็กซ้ายอย่างดิมิโก้อีกทั้งบามีอายุ 26 ปีซึ่งกำลังเป็นชายฉกรรจ์เขาก็น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของแอนดรู โรเบอร์สันทีมของลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะ คนต่อมาก็จะเป็นนิโคลัส กอนซาเรสจากทางฟิออเรนติน่าน่าจะมี 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการปีกตัวใหม่ และแน่นอนนะว่ากอนซาเรสเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากว่าซีซั่นนี้ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาคลำเป้าให้กับทางม่วงมหาการไปแล้ว 6 ลูกจากทั้งหมด 11 นัด เห็นชัดเจนนะว่าแมนยูมีปัญหาตำแหน่งปีกขวาเนื่องจากว่าแอนโทนียังตอบแทนทีมไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แถมเจดอนซันโชก็ถูกเอริกเทนฮากตัดออกจากทางทีมไปอย่างถาวรแล้ว รอย้ายทีมมกราคมนี้ นะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงตัวนักเตะที่ดูแล้วเนี่ยมีความน่าสนใจไม่ใช่น้อยของลีกอิตาลีนะฮะก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปกับทางแมนยูของเรา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วง เที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ